That I've been looking for. Emotions crazy like the kisses. I don't wanna be anywhere.
สวัสดีค่ะ แบบเปิดมาแบบอารมณ์ดีมากๆนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก็มาพบกับขอนั่งให้มันแบบว่าเป็นท่าดีๆก่อน คือเอาผ้าห่มมาลองแล้วแบบมันแอบมีความขรุขระนิดนึงนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PEARY PEARL ทุกๆวันศุกร์เวลาสองทุ่มเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้เปิดมาแบบอืม จะเรียกว่ามีความน่ารักสดใสก็ไม่เชิง มีความแบบว่าสนุกสนานก็ไม่เชิง คือพยายามบิวให้ตัวเองดูแบบว่า energy เยอะๆร่าเริงอยู่นะคะ คลิปนี้เราไม่ได้ทำ how to ทำผมมานานมากๆเลยนะคะ คือแบบน่าจะสองปีได้ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือเราไม่ค่อยนะคะ คือเราไม่ค่อยทำเกี่ยวกับผม เพราะว่าเราเป็นคนทำผมไม่เก่ง อันนี้พูดตรงๆเลย ม้วนผมก็ยาก หนีบผมให้มันตรงแบบสวยๆ มันยังทำยากเลยอะ เออ เราก็เลยไม่ค่อยได้ทำ how to เกี่ยวกับทรงผมเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้จะมาลองฝืนตัวเองดูนะคะ จะมาลองแบบว่า เออ สักครั้งวะ ลองทำดู อันนี้เราไม่ได้ลองทำมาก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นการทำครั้งแรก แล้วก็ถ่ายเลย เออ ให้มันรู้ไปเลยว่า เออ มันยากหรือมันง่ายอะไรใดๆนะคะ ตอนนี้ผมเราผ่านการไม่ได้สระมาสามวัน ก็ อืม ไม่มีกลิ่นนะคะ เพราะว่าเราดูแลผมดีมากๆ เราฉีดสเปรย์บ่อยมากๆ เพราะว่าไม่อยากให้มันมีกลิ่น ว่าขี้เกียจสระ แต่มันมีความแบบว่า เออ มีความมัน มีความอะไรอยู่ เพราะวันนี้ผมที่เราจะทำนะคะ ต้อง คือจะเรียกว่าไงดีอะ ถ้าเพิ่งสระผมมาทรงนี้อาจจะทำยากนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นการเก็บรวบเข้าไป มันจะต้องมีความแบบว่า เออ ดองผมไว้สักวันหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เราจะมา how to ทำผมออกงานกันค่ะ ซึ่งเป็นผมออกงานที่ไม่ได้ยากมาก แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบว่าหรูหราอะไรมากมาย เออ อาจจะไม่ได้ร้อนไม่ได้ทำแบบว่าเหมือนแบบ feel ประกวดนางงาม อาจจะไม่ใช่ feel นั้นนะคะ อาจจะเป็นการแบบว่า เออ พอออกงานได้กรุบๆเนาะ อืม ก็ทำไมรู้สึกไม่เป็นตัวเองเลยอะ แบบมันเป็น มันทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด มันจะแบบไม่ค่อย proud เท่าไหร่อะ เออ แอบขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แกฉันจะเริ่มด้วยอะไรก่อนดี อ่ะ โอเค อย่างแรกนะคะ เราจะลุควันนี้มันจะเป็นการ เอ่อ รวบผมเก็บเข้าไป เดี๋ยวทำ feel ให้ก่อน feel ประมาณนี้ อ่ะ รวบผมเก็บเข้าไป แต่ว่ามันจะมีความบอยหวานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งผมให้มันมีความ เอ่อ แสกกลางนิดนึงเนาะ อาจจะไม่ได้กลางมากแบบก็ได้ เพราะว่าตาเราเอียง กลางไหม เอียงอยู่เนาะ เดี๋ยวก่อน แก คิดดูดิว่าฉันเป็นคนทำผมไม่เก่งขนาดไหนอะแค่แสกผมมันเป็นกึ่งกลางเบี้ยวเลยอะเกิน เฮ้ยมันตรงไหมวะ ตรงอยู่เด้ ตรงเนาะตรงอยู่เด้แปลว่าอะไร ขั้นตอนแรกนะคะ เราแบ่งผมแสกกลางก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเรา ขอให้เขามีแบบว่าปอยออกมานิดนึงสำหรับคนที่ผมเท่ากันหมดแล้วไม่ได้มีปอยตรงนี้แล้วรู้สึกว่าถ้าปล่อยมามันจะไม่สวยนึกออกไหมเออก็ไม่ต้องปล่อยก็ได้นะคะแต่วันนี้เรารู้สึกว่าเอออยากให้มันมีความปอยหวานนิดนึงเราก็เลยเออขออนุญาตแบบว่ามีปอยข้างหน้านิดนึงนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็รวบผมข้างหลังนะคะให้มันไปอยู่ด้วยกันติดกิ๊บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาทำต่อ เออ แล้วนะคะพอเราเหน็บกิ๊บไปข้างหลังเนี่ยเราหวีทั้งๆที่มีกิ๊บเลยเหตุผลเพราะว่าผมมันจะได้แบบว่าไม่ยุ่งเหยิงเกินไปอ่ะเอออันเนี้ยมันคือเหมาะกับมือใหม่มากๆเราก็เพิ่งรู้วิธีนี้มาจากคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok จีนเหมือนกันนะคะก็คือเก็บไว้ก่อนแล้วคือถ้าเราปล่อยอ่ะมันจะทำให้ผมมันดูแบบว่าเยอะแล้วมันก็จะหวียากมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะพอได้ feel นี้ปุ๊บเราเอากิ๊บออกค่ะ มันจะมีความเป็นทรงอยู่คือถ้าทุกคนใครที่จะทำทรงนี้แล้วเพิ่งสระผมอ่ะจะรู้เลยว่าถ้าเอาคลิปกิ๊บออกเมื่อกี้ผมมันจะแบบออกมาแบบมันจะไม่ได้แบบว่าอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเออ เสร็จแล้วอันนี้นะคะเราก็จะ เพื่อนๆเห็นไหมอะคือหรือเราต้องตั้งกล้องข้างหลัง ฟีลแบบว่ามัดผมอะเออมัดผมรวบตึงไปนะคะ เก็บไปข้างหลังแบบนี้ แล้วก็มัดตามปกติเลย อืม มัดเป็นหางม้าปกติเลยให้มันตึงนะคะ ไม่ไม่ต้องกลัวว่า เอ้ย ใครที่กังวลว่า เอ้ย หน้าฉันแบบ กลมหรือว่าหน้าแบบว่าไอ้นี่เกินไม่อยากให้มันแบบว่าดูไอ้นี่ขึ้นมา ไม่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจัดการเก็บมันอีกทีทีหลังเนาะ เสร็จแล้วมันก็จะได้ฟิลนี้นะคะ เราก็จับมันมาแล้วก็ม้วนแบบนี้ ม้วนแบบม้วนธรรมดาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็พันมันขึ้นไป ให้มันมาฝั่งนี้ แล้วก็ให้มันกลับมาที่ทางเดิม อันมาอันมันมันจะหล่นมาแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องปกติทุกคนไม่ต้องไม่ต้องตกใจ เสร็จแล้วเราเอาหนังยางรัดเข้าไปค่ะ มันก็จะได้ออกมาเป็น feel นี้ ทุกคนเห็นใช่ปะ เออ มันก็จะได้ออกมาเป็นแผ่แม่เบี้ยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราใช้กิฟเนี่ยเก็บเขาเข้าไป จริงๆเราต้องใช้เป็นกิฟดำที่ไม่ใช่กิฟตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่อันนี้เราแบบว่าทำแบบ เออ how to ให้เพื่อนๆเห็นเนาะ เราเลยแบบว่าเออใช้กิฟตัวใหญ่เอา เสร็จแล้วเห็นไหมคะว่าทุกคนจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่า เอ้ย หน้าเรากลม หน้าเราอะไร ให้เราใช้ เออ เขาเรียกว่าหวีที่มันเป็นหางแหลมๆนะคะ สามารถเอามาดึงผมได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสอนดึงผมกัน แต่ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วหรือแปรงอะไรอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ สอดมันเข้าไปอย่างนี้ทุกคน สอดมันให้มันทะลุใช่ปะ จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน <laughs> แล้วค่อยๆดึงค่ะ ดึงให้เขามาปิดหู บางคนรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่า เอ้ย หูเรากลาง ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ค่อยๆดึงให้มันดูโป่ง พอความที่มันดูโป่งมันจะทำให้เขาเรียกว่าผมเราอะที่ดู สมมติบางบางคนที่แบบว่าผมไม่ได้หนา มันจะดูผมหนามากยิ่งขึ้น ดึงแล้วจับ ให้มันดูโป่งขึ้นมา เฮ้ยอยากบอกว่าทรงนี้ง่ายมากนะ นี่ เสร็จแล้วมันก็จะได้ฟิลนี้ ต่อไปเราจะมาเก็บผมด้านหน้ากันนะคะ เราจะใช้เจลเนี่ยช่วยเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นแบบนี้ขึ้นไป นี่แล้วก็อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะใช้เจลเป็นเจลแต่งผมปกติเลยนะ ใช้แค่เท่าเมล็ดแบบว่าเมล็ดถั่วเขียว คือมันน้อยมากๆ โปะโปะกันสองนิ้วแล้วจับ อย่างนี้ให้มันแบบว่าแผ่ออกมานะคะ เสร็จแล้วจับลงไปให้มันงอตึ๊ก แปะไปกับหน้าเลยค่ะ แนะนำว่าให้ถ้าใครที่แบบว่าจะทำออกงานจริงๆอะแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่าตัวเจลมันจะต้องติดไปกับหน้าเรา ถ้าใครที่อยากให้มันอยู่ทนอยู่นาน แนะนำว่าพอลงเจลเสร็จแล้วให้ใช้กาวติดขนตาปลอมในการแบบว่ามาช่วยนิดนึง ก็คือทาให้มันแบบว่าติดหน้าเรามากกว่าเดิม ทุกคนง่ายมากจริงๆ ขนาดเราเป็นคนที่แบบว่าทำผมไม่เก่งอะเรายังทำได้ อืม ก็จะได้ฟิลนี้ แต่ยังไม่จบทุกคนเราอยากให้มันแบบว่า ติดทนกว่านี้อีกนิดนึง อ่า แล้วก็จับปอยมาหวานๆฉีดสเปรย์นิดนึง อันนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่ปกตินะคะ ไม่ใช่สเปรย์แต่งผม แต่เราอยากให้มันดูแบบว่ามีความมันวาวนิดนึง ก็จะได้เป็นลุคนี้นะคะ คือง่ายมากๆ ตอนที่เราลอง แบบว่าเราเห็นคลิปนั้นอะเออเรารู้สึกว่าอยากลองทำอะคือเขาจะเอาไข่มุกที่เป็นแบบว่าลูกปัดอะไรเงี้ยมาติดผมด้วย ซึ่งเฮ้ยมันสวยแล้วมันแบบว่าสามารถทำออกงานได้ คือไวมากๆเนี่ย แต่จริงๆอะทุกคนถ้าใครจะทำออกงานอะเราแนะนำว่าให้ใช้เจลอะทาตรงนี้นิดนึงนะ แล้วก็จับให้เขาเป็นแพรอย่างเงี้ยอืมมันจะดูสวยกว่านี้ คือเพราะว่าอันเนี้ยมันจะทำพอด้วยความที่ผมมันแห้งไม่ได้เซ็ตตัว มันจะทำให้มันดูแบบว่าดูแบบผมเสียผมไม่มีน้ำหนักอะคือจริงๆเราควรที่จะใช้เจลอันนี้นะคะ ในการแบบว่ามาทาแล้วก็แบบว่าทำอย่างเงี้ยทำให้มันแบบว่าเป็นแพรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะดูสวยมาอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ คลิปนี้ประมาณเท่านี้เป็นการสอนทำผมที่เรารู้สึกว่ามันง่ายทำตามได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถออกงานได้จริงนะคะใครที่ทำผมไม่เป็นเลยแบบเราก็สามารถทำได้เพราะขนาดเราอะทำไม่เป็นเลยเรายังบอกว่าเออออกมาได้แบบว่าออกงานได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครอยากจะทำแบบว่าถ่ายรูปเล่นๆอยู่ห้องมันก็เก๋ดีนะคะมันก็ดูแบบว่า luxury ดูแบบดูแพงขึ้นมานิดนึงนะคะถ้าใครเบื่อการแบบว่าลอนผมหรือปล่อยผมเนาะก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะคะเป็นการแบบว่าสอนทำผมที่ง่ายมากๆเนาะแล้วก็คิดว่าเพื่อนน่ะน่าจะทำตามกันได้ง่ายเลยถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เฮ้ย มันสวยไหม
That I've been looking for. Everywhere, delicious, crazy like a kisser. I don't wanna be anywhere but.